รู้แล้วแอบแอบจะรู้ตรงอะไรรู้เปล่าปากเป็นวงอะ
แต่ตอนแรกมาบอกแล้วพี่เจี๊ยบมันเห็นพี่เดี๋ยวผมจะตัดตรงนั้นออกไม่เป็นไรเสรีแล้วไม่มีใครเนี่ยเขาพูดเองอ่ะเขาพูดเองแต่ผมก็เซ็นเซอร์
จะไปเซ็นเซอร์ให้เขาสงสัยทำนะ
เซ็นเซอร์ให้เป็นจุดสังเกต
กลายเป็นว่าไม่ใช่ของเสรีแหละ
ตอนแรกเราคุยกันเรื่องว่าการโดนด่ามีใครโดนด่าอะไรบ้างใช่ไหมในคอมเมนต์แต่คนนี้ครับด่ามาด่ากลับจริงๆคนนี้เขาไม่เคยกลัวใครถ้าคอมเมนต์ด่านี่เขาไลฟ์สดด่ากลับเลยคนนี้
ใครอะเนี่ย
มิสแกรนด์มารายการเราเยอะหลายคนแต่ที่ว่าผมอะจดจ่อชื่อนี้อยู่นานมากว่าเมื่อไหร่จะมีชื่อคนนี้มาเพราะผมเป็น FC เขา FC เนี่ยขนาดนั่งอยู่ผมยังไม่กล้ามองหน้าเขาเลยผมเขินมากเขินจริงคนนี้ผมชอบมาก
ในมิสแกรนด์ชอบเขาที่สุดไหม
ชอบที่สุดโอ้โห ขอเชิญน้องเจสมิสแกรนด์ครับผม
โอ้ยไม่ไหวแทรกเข้ามาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้เอาตัวอะไรบริการ
สวัสดีค่ะ